สวัสดีค่ะ Hello my friends หลังจากฝนตกทั้งคืนเช้านี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยทุกคนค่ะดิฉันจะไปเก็บบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของทะเลมาให้ได้ชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลยจ้า Let's go อากาศดีแบบนี้ โอเค ไปเลยนะจ๊ะ เราจะไปดูบรรยากาศชายทะเลนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศดีมากดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสีน้ำเงินสวยมากทุกคนคะโอ้สวยมากเลย เฮียโอเค ตอนนี้ยูเทิร์นได้ โอเค ยูเทิร์นเลยค่ะ ว้าว ซอย ก่อน Ambassador ยูเทิร์นได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ยูเทิร์นมาเลย แล้วเราก็จะไปซอย 14 กันนะคะ ซอย 14 อยู่ตรงไหนล่ะคะ ดิฉันจะลืมนะคะนี่ทุกคนฮะ ไม่ได้มานานมากแล้ว ลืมซอยนะคะ พี่น้องเอ๋ย Welche Soi ซอย 14 นี่ทุกคน Hier ist ซอย 14 นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ยี่ค่ะ ซอย 14 โอเค ไป โอ้โห มียูเทิร์นตรง Ambassador นะทุกคนค่ะ โอเค ไปกันเลย ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ก็เลยโอ้มาหน่อยนึงนะ ขากลับก็คงจะไม่กลับช้ามากเพราะว่า แดดแบบท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ดิฉันก็เลยพาเพื่อนๆออกมานะคะ อุ๊บโย baby โย <coughs> So เราจะเลี้ยวขวา อุ๊บอะ ไปกันเลย ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ซอยนี้คุณลุงไม่อยู่ก็ไม่ได้มานะคะทุกคน โอเค ข้างหน้านี่เองซอยเล็กๆนะคะ ไปเข้าไปเลยนะคะ เข้าได้ไหม น่าจะได้อยู่นะคะทุกคนเนาะ ซอยไหนล่ะคะเนี่ยทุกคน มีสองซอยนะคะทุกคนจ๋า เย็บ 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 โอ้ย โย baby โย โอเค My God ทุกคนไปค่ะ ไปกันค่ะ ดิฉันไม่ได้มานานแล้วนะคะ เข้าได้ไหมนะคะทุกคน โอ้ เย่ โอ้ย ทุกคนเอ่ย โอ้โห ไม่ได้มานาน ต้นอะไรก็แบบใหญ่โตเต็มเลยค่ะ ต้องค่อยๆไปนะทุกคนจ๋า <laughs> Long time not here. <laughs> Lange Zeit วาย เป็นป่าแล้วค่ะทุกคน ดิฉันไม่ได้มานานมากแล้วนะ เอ้ย รถดิฉันเข้าได้พอดีเป๊ะ <laughs> โอ้ <laughs> โย baby โย มีที่จอดรถข้างในตรงนี้ด้วย ดีมากเลยนะคะ So sind wir. <laughs> โอ้ schön am Strand เจอแล้วค่ะ ข้างหน้าของเรานะคะ โอ้โห ดิฉันไม่ได้มานานมากแล้วนะ โอ้ my God.
โอ้ โอ้ปิดไปแล้ว อ๋อ ตรงนี้ปิดไปแล้วเหรอคะ
นะ
ตรงนี้ปิดไปแล้วเหรอ
โอ้ปิดไปนาน
เหรอ
อืม
อ๋อหนูจะไปกลับรถตรงไหนได้ล่ะทีนี้
นะ
ไปกลับรถตรงนู้นได้ใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวจะบอกให้นะ
เมื่อก่อนหนูไปจอดประจำพักเหรอ
ไม่ใช่รู้มันอย่างนี้มันทำโค้งกั้นอะไร
อ๋อ
คุณวิ่งเดินหน้าไปแล้วก็ค่อยถอยมาให้หลบแล้ว ออกได้เลย
<laughs> ตรงนู้นไปกลับไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนู้นไปกลับไม่ได้แล้วมันที่แคบ
อ๋อ โอเค โอ้ my god
เราจะไปไหนนี่นะ
หนูว่าจะมากินอาหารที่นี่ โอเคค่ะ
ได้กลับได้ตรงเนี้ยถอยเพราะเนี่ยหัก
โอเค ค่ะ
ทิศจะเดินหน้าเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
เอ
<laughs>
อไปเลยเวลาเอาหักไปหมดหักไปหมด
หมดแล้วนะคะเนี่ย
หมดแล้วแหละเอา
ถอยถอยเนาะ
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
โอ้ my god
ถอยหน่อย ขับไปเก่งๆนี่
หนูมาบ่อยค่ะที่เนี่ยแต่ก่อนน่ะ ค่ะ
พอแล้วหักให้พ้นเลย
โอ้โห น่าจะไปจอดตรงนั้นได้หน่อยนึงเนาะโอ้
บอกให้ถอยไกลพ้นหลักนี้หน่อย
ค่ะ
เดินหน้าไป เดินหน้ากาดเฉียวๆไปหน่อยเฉียวๆแล้วก็เดินเลยไปหน่อยไปตรงไป
โอ้ my god เอ้ยหนูจะไปรอดไหมเนี่ยหนู เออ
อีกตรงไปอีกอีก คืนล้อคืนตรงๆคืนตรงๆ
ค่ะ
ตรง
เออ ตรงยังคะ
ต่อแล้วเดินอีกเดินหน้าอีกนิดก็ดี
โอ้ย my god this
อีกหน่อยอ๋อ ถอยตรงๆมาก่อน
ค่ะ
ถอยตรงๆมาก่อน ถอยตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยๆบอก ขับยังไม่เก่งธรรมดาถอยหลังก็ต้องหันไปมองแถบนู้นน่ะหันมองนู้น
ค่ะ โอเค แล้วก็ เดินหน้าไหมคะ
ถอยไปตรงๆไปตรงไปไปโดน ตรงไปตรงไป เอาหัก ถอยไปถอยไปถอยไป
หักนะคะ หักเนาะ
เดี๋ยว ถอยไปก่อนหน่อย ถอยไปถอยไปถอยเลย ถอยอีก เอาหัก ถอยไปถอยไป ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่ต้องกลัวถอยไป ถอยไป ถอยไป ถอยไปอีก ถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไม่อีกอีกถอยไม่อีก อีก อีก อีกหน่อย อีกเอาอีกหน่อย คืนล้อ
<laughs> ขึ้นสุดเลยนะคะเนาะแล้วก็ไปหน้าเนาะ
คืนให้หมดเลย พ้นแล้วคืนให้หมดเลยพ้นแล้ว
ค่ะสุดแล้วค่ะเนี่ย แล้วก็เดินหน้าเนาะ
แล้วเดินหน้าไปค่อยๆเรียบ
โอเค โอ้โห ทุกทีเคยมา ไม่มานานแล้ว
ขับรถไม่ได้เก่งอะไรอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยพ้นแล้วเดินหน้าตรงไปหักให้หมดไปไปเลยไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมคะหนูสุดแล้วนะเนี่ยเออ
ไม่โดนไม่โดน เลย
เออ my god
ไม่โดนไม่โดนตรงไป
โอเค
ขับมาตรงตรง
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ตรงตรง
โอ้จะมานั่งกินอาหารทะเลเลยอดเลยวันนี้
ไม่ได้เขาหมดแล้วตอนนี้มันตรงนี้ก็ไม่มีใครขายกำลังอาหารทะเล
ไม่ได้โอเคค่ะ
ไม่ค่อยมี
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ค่ะ โอเค
เนี่ยตรงไปได้ขับจะไม่เก่ง <laughs> เหรอ
หนู
ไม่ค่อยเก่งไงนะ
หนูมาบ่อยตรงนี้ค่ะเมื่อก่อน
เออใช่เมื่อก่อนนี่คนเยอะ
มาประจำแต่นี่หนูเพิ่งมาจากเยอรมันหนูก็เลยว่าเออมาดูหน่อยนึง
เจ๊พลอยเขาขายหรือเขาเลิกไปนานแล้วเขาที่เขา
อ๋อ
ไม่ให้แล้วตรงเนี้ยขายไปได้
ขายแล้วแต่ก่อนแกเช่าเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ตรงๆไปเลย
Oh my god อีค่ะ โอ้ very very ทุกคน ร้านก็ปิดไปแล้ว โอ้ยดิฉันมาเนี่ยแบบทางแคบถึงว่าทำไมทางรกจัง โอ้โหเขาขายไปแล้วนะคะ ทุกคนคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนจ๋า อือหือ โอ้โหดูดิฉันจะไปตรงไหนล่ะคะทีนี้จะไปฝั่งนู้นเนาะ มีรถมอไซค์ตามดิฉันมานะคะ ต้องรอดิฉันก่อนนะคะ เพราะว่าดิฉัน คลานออกนะคะ <laughs> ฮีค่ะ ฮีค่ะ <laughs> โอเค เย็บ so เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป จอดที่โรงแรมตรงนั้นนะ โรงแรมที่นี่ที่เรามาบ่อยมากเลย ไปดูซิจะจอดได้ไหมเนาะ มี park ให้เราจอดไหมโอเค เย้ ตรงนี้มีที่เล่น windsurf นะทุกคน เดี๋ยวดิฉันจะมาหัดเล่นบ้างนะคะ windsurf ที่นี่นะ โอ้มี park อยู่นะ นี่ไงให้เราจอดได้นะคะ เย้ แล้วก็ไปจอดเลยจ้า โอเค จอดให้ถอยหลังดีกว่าเนาะ มองไม่เห็น ไม่มีมองไม่เห็นที่จอด มองไม่เห็นเส้น โยว่าไงคะ ว่าไงคะ สวัสดีค่ะทุกคน Say hi all my friends ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่จะเป็นที่สำหรับเล่น windsurf อะไรต่างๆนะคะ สามารถมาเช่าที่นี่ได้นะ นี่นะคะ เข้ามาตรงซอย 14 นะคะ ทุกคน ไม่ได้มานาน มานานมากแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เข้าไปซอยด้านนู้น ร้านอาหารพลอยปิดไปนานแล้วนะทุกคน โอ้โห ดิฉันเกือบจะออกไม่ได้นะ นี่ก็เป็น Campingplatz นะทุกคน มีรถบ้านให้เช่านะ บรรยากาศเงียบมากค่ะ ที่นี่นาจอมเทียนซอย 14 ค่ะ ทุกคนดิฉันถึงแล้วค่ะ เมื่อกี้กลับออกมานะคะ จากที่เคยเราไปเคยนั่งทานอาหารที่ร้านพลอยนะเขาปิดไปนานแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะที่นี่น้ำลงเยอะมากเลยเนี่ย ผู้คนก็มาหาอาหารทะเลกันนะคะ รู้สึกจะมีหอยเยอะมากเลย นี่บรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ ไม่ได้มานานมากแล้ว โอเค เราจะไปหาที่นั่ง โยคะกันเบาๆนะคะ วันนี้ <laughs> โอเคค่ะ บรรยากาศเงียบเหงาท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย ก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน Say hi all my friends เราอยู่ที่นาจอมเทียนซอย14นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงแล้วก็โยคะเบาๆ แล้วก็จะลงน้ำทะเลนะคะ วันนี้ที่นี่เงียบมาก very quiet here very nice เอาเปลี่ยนบิกินี่เรียบร้อยแล้ว โอเค let's go ไปเลยค่ะมาลงทะเลกันเลยค่ะ ไปกันจ้าทุกคนไปจะถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะคะโอ้บรรยากาศโล่งมากเลยค่ะ ทุกคน ที่นั่นมีผู้คน หาอาหารทะเลกันนะคะ ก็จะเดินลงไปนิดนึงนะคะ น้ำทะเลลงเยอะมากเลย ดูคุณพี่คนนั้นทำอะไรนะ ดูสิคะโล่งมากเลยค่ะ ตรงนั้นมีร้านอาหารนะ เลิกไปแล้วนะทุกคนนะมุมนี้นะที่เราไปนั่งประจำนะคะค่าย restaurant น้ำลงมากเลย ทุกคน น้ำลงมากเลยมีเปลือกหอยอะไรเยอะแยะไปหมดคุณพี่ได้อะไรบ้างจ๊ะ โอ้เดี๋ยวไปดูนะคะดิพี่เข้ามาหา ของทะเลอูน้ำลงเยอะมากเลยนะคะอูหอยเยอะมากทุกคนดู ว้าวโอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้โหเห็นไหมสดชื่นมากเลยค่ะ โอ้ในเชิญเฮีย ให้ดู Himmel schöne Himmel โอเค ทุกคนที่ฉันเจอ ตัวใหญ่นี่เขามีชีวิตอยู่นะ Das Krebs เรียกว่าเสฉวนนะบ้านเรานะ เยอะมากวันนี้ค่ะ เขาขึ้นมาเต็มเพราะน้ำลงเยอะนี่ทุกคนเขาก็โผล่ขึ้นมาเห็นไหม Look at that อ้าทุกคนก็จะกัดดิฉัน นี่นะคะที่ดิฉันเห็นนะคะ ทุกคนแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย เอาตกใจแบบนี้เสฉวนนะ นี่ตัวใหญ่เมื่อกี้เห็นแบบเยอะมาก ทุกคนทุกคน เห็นไหมเอาดูใกล้ๆเลย วันนี้น้ำทะเลลงลึกมากกำลังกลับมานะคะ เห็นไหมทุกคน Yes, Wasser kommt zurück, ja. Guck mal, guck mal, guck mal, guck mal. <laughs> Look at that. Oh my God. <laughs> โอเค เนี่ยทุกคน เมื่อกี้ดิฉันเจอปูตัวใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เขาไปไหนแล้วเนาะ นี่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 ทุกคนทุกคนนี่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 เห็นไหมน้ำขุ่น นี่เขาเดินอยู่นะ เนี่ยเขาเดินอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยทุกคนเขาเดินนะคะเขาเดินเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยนะอ้าวตุ้มนี่นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมคะ นี่น่ะเขามีชีวิตอยู่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยปล่อยเขาไปค่ะเขากำลังหาที่มุดลง ตรงนั้นที่ดิฉันมานะคะ เห็นไหมทางแคบมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ทางแคบมาก <laughs> เกือบกลับไม่ได้นะ มีคุณลุงเขาช่วยบอกให้ถอยรถนะคะโอ้โหไม่งั้นดิฉันกลับไม่ได้นะเขาเลิกทำร้านอาหารไปนานแล้วนะคะ ร้านพลอยนะ น้ำทะเลเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ทุกคนโอเคไป เราก็จะเดินขึ้นกลับขึ้นไปนะคะ ไปพักผ่อนเล่นตรงใต้ร่มไม้รับแร่ธาตุนะคะ สดชื่นมากเลยที่นี่เงียบสงบมากค่ะ สมบัติล้ำค่านี่ ทุกคนเห็นไหม <laughs> โอ้อุ้ยเขามีชีวิตอยู่จริง ๆ ด้วย ทุกคนเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเสฉวนเหมือนกันนะ เห็นไหมคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้ำลงนี่เราก็เดินได้เลย น้ำกำลังกลับมานะนั่นอะไรทุกคนดิฉันเห็นอะไรนะเอือกอะไรคะดิฉันอยากจะเห็นหมึกสักตัวหนึ่งนะ ขอเห็นหมึกหน่อยค่ะ ขอเห็นหมึกหน่อยค่ะ ไม่มีแล้วน้ำขึ้นแล้วนะทุกคนจ๋าน้ำเริ่มลึกแล้ว โอเค <laughs> ตรงนู้นเห็นไหมคะอุ้ยน่าสนุกมากเลย เห็นไหมนี่ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ See you next time. Thank you so much for watching my channel. Ciao. Bis zum nächsten Mal.